คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิงบริเวณ ตรงป่าจุดนี้ครับ คุยกันกับแม่บ้านนะครับ ว่าจะทำความสะอาด ใบไม้ใบยางนานะครับ ที่เขาร่วงหล่นลงมาเนี่ย จะทำความสะอาดออกเพื่อรอหน้าฝน เพราะว่าหน้าฝนตกมาแล้ว เราจะบ่ให้ใบไม้มันหนาแบบนี้ครับ เพราะว่ามันเกิดเห็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ตรงนี้นะครับ เกิดเห็ด เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเด้อครับ เด้อ เพิ่นก็ จะกวาดแบบนี้แหละครับ กวาดเอาใบไม้ที่มัน หนานะครับ มันหนาเพราะว่ามันหล่นลงมาจาก นี่ จากด้านบน ลงสู่ด้านล่าง จะกวาดออกไป เพื่อจะเอาลงมาไว้ในร่องตรงนี้ครับข้างหน้าตรงนี้มันจะมีร่องอยู่ครับ บริเวณพื้นดินตรงนี้เพิ่นว่า จะให้เกิดเห็ดละโงกว่าซั่นว่า คือแต่ง พื้นที่ไว้ กิ่งมันก็หนาจักหน่อยครับ เดี๋ยวจะเอาเลื่อยมา เลาะใบออก ให้มันโปร่งโล่งจักหน่อย นี่ต้นผักหวานเด้อครับ ผักหวาน โอ้ย นี่อันป่าหม่องนี้ปลูกปี60ครับ ก่อนหมู่เลย ปลูกก่อนเพื่อนเลยนะครับ บริเวณจุดย่อมๆหม่องนี้ครับ จุดย่อมๆตรงนี้จุด แรกเลยที่ปลูกป่า นี่แหละครับ พื้นที่ แต่ว่าเข้ามาในตรงนี้นะจะรู้สึกมีความเย็นชื่นใจเลยแหละครับ พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งยายเตือนเราจะกวาดลงไปตรงนั้นเนาะ เห็นบ่ กวาด ทำความเอาออกไปจักหน่อยครับ มันหนาเกินไปครับ บ่ได้กวาดยากเด้ครับ ไล่ใบไม้ลงไปพุ่น พื้นดินตรงนี้เขาจะ อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้จะมีความชุ่มชื้นอยู่ครับ จะมีความชุ่มชื้นอยู่จักหน่อยอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งต่อนะครับ และแล้วก็เป็นผลสำเร็จครับ บรรยากาศ หลังจากที่เคลียร์ไปแล้วประมาณ ชั่วโมงเศษๆครับ กิ่งไม้ข้างบนก็แต่งลงจักหน่อยครับโล่ง ใบไม้ด้านล่างก็ สะอาดครับ สะอาดสะอ้านดี รอลุ้น ฝนมาเดือนเมษาพฤษภา แสงแดดได้ส่องลงมาแล้วจักหน่อย ลุ้นครับตรงนี้จะมีเห็ดเกิดไหมนะครับ นี่คือป่ายางนาแห่งแรก ของสวนนี้นะครับที่ปลูกไว้ เอาเป็นกำลังใจให้ จ้าจรูญกับยายเตือนนี่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม